สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับ ตอนนี้พามาชม การทำพ่อปู่พญานาคนะครับ ปู่ปาริจิตนะครับพร้อมพ่อแม่พี่น้อง
นวดปูนก็นวด นวดนวดบ่ไหลได้เกียเลย
พามาดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้
ก็เป็น
นายช่างก็
ที่ตอนเช้าสวยงามนะ
นี่ด้วยนะครับ
อากาศเกิดที่สวยมากเลย
ช่างทำแต่เช้ามืดเลย
เออนายช่างมาตื่นแต่เช้ามืดเลยนะครับ มาทำกันนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง เกศพญานาคก็ คุณนุ้ย คิดฮอดคิดฮอดคุณนุ้ยพากินเที่ยวนะ
พ่อบ่ท่านน่ะ
หนาวบ้างไหมครับเช้าเช้ามาคุณนุ้ย
ให้ว่าบ่พ่อเลย ขึ้นไปนะ
ทำคลิปวิดีโอด้วยนะคุณนุ้ยนะ อืม อ่าครับผม ตื่นแต่เช้านะครับ เพื่อจะได้ชมภาพสดสดสวยๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเด้อวันนี้เรามาเอาใจช่วยช่างเนาะ
มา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 
การทำลวดลายองค์พญานาคให้ออกมาสวยงามนะครับทุกคนครับ
ช่างก็ทำแต่เช้ามืดเลยใช่ครับ
ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะท่านได้ลงมือ
ไก่ Channel สวัสดีค่ะครับ
นะครับผม
น้อยฝ่ายทั้งนั้นจังเลย
กดให้แล้วนะคะครับผมคุณ
เมื่อแหละ โอ้นี่นี่กูให้นวดปูนมานั่งอยู่
ระวัง
ปิดไฟปิดไฟ
<laughs> ปิดไฟครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศรอบข้างนะครับผม
เอาสุขุสุขคนครับอ่ะมาใหม่มาใหม่ กดทีเด้อ
เอานะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองไลค์ขอบคุณทุกคนเด้อเอา
รอบ ข้างนะครับผม
คุณกะทินะครับคุณมาดาขยันจังเลยนะครับ
มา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  ตามกันมาดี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 จนดึก
ดีครับกินกาแฟเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่านนะพี่เลียมนะครับ คุณภาษาเกาหลี
นี่นะครับ
โม่งมาใส่เนาะเอาโม่งมาใส่ก็ดี
นะครับ คุณไทยบ้านนอกสงสัยยังไม่
ขออภัยนะครับ
ยังยังนอน
วันที่ละมั้ง
นี่นายช่างเขาทำนะครับผม
อยู่นะครับยังนอนอยู่ครับพี่เลียมครับ คุณ
เร่งให้นะครับผม
ขยันจริงสม
สอง
ปู่ปาริจิตที่สวยๆนี่
กระทะ
มอร์นิ่งครับ
ครับผมจะเร่ง
มอร์นิ่งครับคุณวิทย์ครับคุณสายยัน
ทำให้ ดีๆไปเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
เรื่อง
สาธุสาธุค่าครับผมคุณ
แอดปานิดนะครับดีจัง ได้เห็น
ไต้หวันนะครับผม
ตอนเช้ากกอกนะครับขอบคุณนะครับป้านิดครับฝากเป็นกำลังใจให้เยอะนะครับ
สร้างใจมันบอก
ช่างทำแต่เช้าเลยครับ
คุณวิภายังไม่ได้นอน
นี่ครับผมสวยสดงดงามนะครับพี่น้องสวยงามมากนะคุณนุ้ยนะ
ดูที่ไหนต้มไก่มาเลี้ยง ยังไม่จบ
เอ้ยใช่
ที่สกอตแลนด์
สวยๆแบบนี้บอต่อยภาพมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม
เด้อนะครับ
ขอบ
คุณคิม
คุณทุกเสียงทุกสายนะครับมาดูด้วยกันครับสวยด้วยกันนะครับผม
คิมวองเจ็ดศูนย์จาก เท็กซัสยู เอสเอส่งกำลังใจเข้ามาขอบคุณนะครับ
กี่โมงแล้วครับ
คุณยุทธาขอบคุณแล้วครับคุณชัยมากดให้แล้วครับนะครับ
อาจะหกโมงแล้วครับตอนนี้ นี่
คุณจำแรงนะครับติดตามแล้วจากดอนเมืองขอบคุณนะครับวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหกไลค์ครับผม
สวยๆแบบนี้นะครับผมเอามาแล้วครับ นายช่างจอยก็
คุณตากิจนะครับถามนะครับ
พา อ่า ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกมาทำแต่เช้าเลยนะครับ
เมื่อวานมั้งนะครับต้มไก่เมื่อวานครับ
กลัวไม่เสร็จนะครับ เพราะว่ามีแรงใจเยอะเลยนะครับ มีกำลังใจเยอะเลย
คุณ
ส่งมาจากต่างแดนนะครับ
สแตนไมนะครับสวัสดีจ้า
ก็เลย ในช่างใหญ่ทั้งหลายแหล่ก็เลยพากัน
คุณอรุณ
ออกมาชมมาดูกันนะครับมา
อรุณสิรินะครับ อรุณสิรินะครับจะหกโมงเช้าแล้วยังมืดอยู่เลยครับตอนนี้ยังมืดอยู่เนาะ
อ่าครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับพา เอฟ ซี มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้
ปัดตอนนี้
อ่า
ก็บอก
มืดอยู่เด้อคุณสุด
อ่าครับผมจากปทุมนะครับคุณสิทธินะครับผมโอเคขอบ
ผิงไฟด้วยกันทุกคนครับ ผิงไฟแก้หนาวด้วยกันเด้อนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
คุณครับผม
ไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ยายแล้วหนวดอะไรอยู่
คุณนภาพรสวัสดีปีใหม่จ้าขอให้รวย
กูเว้ยแล้วก็เก่ง
นี่ครับ
นะ
ร้านนวดได้พอดีแล้ว
ขอบคุณนะครับ คุณนภาพร
จะสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าไม่คนนวดก็อยากเปลี่ยน
คุณเจนนี่นะครับมากดให้แล้วจ้าจากประเทศไอร์แลนด์
สุดนั่น
รวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีครับผม
นะครับสวัสดีครับ คุณมาตานะครับสวัสดียามเช้าค่ะแอดสวัสดีครับพี่มาตาครับ คุณสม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  สมหมายนะครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะบ่าวต๋อย
สวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีตอนเช้าคุณสมหมาย
สวัสดีทุกท่านค่ะครับผมโอเคครับ
คุณ
สวัสดีทุกเสียงทุกสายนะครับ
เอ่อ
ที่แวะมาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมขอ
พัชไมนะครับกดไลค์ให้แล้วจ้าจากอเมริกานะครับท้องรอ
ในส่วน
บ่าวต๋อยขอมาดูภาพสวยๆนะครับเก็บภาพสวยๆเช้าๆนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเอาเนี่ยๆสวยๆงามๆกันนะครับ
นะครับท้องรอค่ะแอดสวัสดีครับนะครับ คุณซันไมนะครับสวัสดีครับสวัสดีเนาะ
ผม สองพันสี่
คุณ
ส่วนเลย
ใจสิขาดแล้วผู้ถานวดจาก
ร้อยคน
วชิตา
ว่าถ้ากินเท่าไหร่
แล้วนะครับผมสอง
นะครับในวันปีใหม่ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสกอตแลนด์มากดไลค์ให้
สี่ร้อยแล้วนะครับพากินเที่ยวนะ
กินได้หลายแห่ง
แล้วนะครับคุณ
สองหมื่นสี่พันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะ
วาลิธานะครับ
เอาเองว่า
ครับผม
คุณมาตาทำอะไรกันนอนะครับอาพิงไฟแก้หนาวครับคุณมาตาครับ
เดี๋ยว
คุณไทยมาศาสนะครับมาแวะมากดไลค์ให้จ้าขอบคุณครับ
นี่เนี่ยเขาไล่ตาน้ำโตผมเนี่ย
เช้าจังค่าครับผมเดี๋ยวนะครับคุณมะละกอคนสวยสวัสดีค่ะตื่นเช้า
ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าไลค์แล้วนะครับ คุณซันนี่ตอนเช้า
คุณสอนบอกว่าสวยมากค่ะ
ตอนเช้า
นะครับคุณสอน
ตอนนี้ เย็นครับเมืองไทยนะครับ
บอกว่าตอนนี้
นี่สวยนะครับเนี่ยคุณหน่อยพากินเที่ยวครับสวัสดีกดให้แล้วค่ะครับผม
ก็อเมริกา คุณวัฒนารอนหนาวจังค่ะ คุณรอนหนาวจัง
ตามกันมา
หนาวเหมือนกันครับที่ประกอบครับ
ตั้งดึกจนเช้าเลยค่ะนะ
คุณกติยา
คุณลิลี่เมย์สวัสดีตอนเช้านะครับคุณลิลี่เมย์นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ
คุณหน่อยเนี่ยโอ้ทำไมตาม เยอะจังเลยนี่ครับสาธุค่ะสวยงามมากค่ะ
คุณดาวสวัสดีช่างทำงานนะครับ
กี่โมงแล้วก็
ตอนนี้ก็มีอยู่สองช่องนะครับตอนนี้ช่างหนึ่งตู้คน
จะหกโมงแล้วครับตีห้ากว่านะครับคุณหน่อยนะครับ
นะครับแอดก็เลยมาตรงนี้นะครับ
คุณท้องนภานะครับ สวัสดีบ่าวต่อยครับผม
นี่ละป่วย
ไปใส่บาตรไหมวันนี้
สวัสดีครับคุณมนา
ดูก่อนนะครับถ้าวันนี้ก็ได้มาบ้านลุง
สวัสดีครับ
ปีใหม่
พลแล้วก็
สวัสดีปีใหม่ครับที่
ถ้าอยู่ที่บ้านก็พอ
อนุวัฒน์นะครับ
ประทังนะครับ กดให้แล้วครับจากปทุมครับ
เรามาดูช่างนวดนวดนวดปูนกันดีกว่านะ
ขยันแต่เช้าเลยค่ะครับ ผมเฮงๆรวยๆนะครับ ขยันนะครับนายช่าง
เป็นหาตั้งจอย
เร่งมือกันเรื่อยๆนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีไป
ช่างกำลังนวดอยู่
วันนี้ก็ แต่เช้า
สาธุสาธุข้าวรุ่นสวัสดิ์ ครับบ่าวต๋อยออกมารับลมหนาวแต่เช้าตรู่เลยครับใช่ใช่ครับผมสวัสดีค่ะทุกท่าน
คุณเพลินพิษนะครับหนาวไหมครับคุณมานากดไลค์กดไลค์ให้แล้วขอบคุณครับคุณเพลินพิษครับ ตอนนี้สองร้อยสิบเอ็ดไลค์
ในห้องนี้นะคะครับผมสองพัน
กำลังใจครับ
สองหมื่นสี่พันคนค่ะมวย <laughs> คุณนุ้ยนี่
เมื่อวาน
นุ้ยค่าครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับคุณนุ้ยก็ทำคลิปแล้วนะครับพี่น้อง
ติดตามเมื่อวานลุงพลวันนี้ลุงลุงพลไม่มา วันนี้ลุงพลยังไม่มานะครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ลุงพลนอนในบ้านเนาะ
บ่าวต้อยตื่นเช้าจัง
สายันช่างผิงไฟอยู่ไกลๆวันนี้ก็มีช่างต่อยครับกับทีมงานช่างต่อยนะครับ
ข่อยยังบ่ได้นอนเลย เอ้าคุณเลียนนะเจ้ายังไม่ได้นอนอยู่บ่คุณเลียนมาเด้อมาปักเซปักสั้นเด้อเจ้าเด้อมา
ไฟอยู่ตรงไหนบ้านพญานาค นี้ช่างก็ลวดปูน ให้ทำลวดลายตกแต่งลวดลาย
ช่องช่องเม็กเด้อเจ้านะ
นิกนิก อุ้ยอุ้ยนิกทำโดนก้ม
ยังมีนอนจักเถอคุณ
คุณนัสมาสวัสดีตอนเช้าค่ะ
ปารีสเวลานี้
ต่อขาลงที
ห้าทุ่มห้าสิบแปดว่าซั่นโอ
รัฐ
้
รัฐมอยรัฐมอยรัฐมน
เจ้า อดได้เนาะเจ้าเนาะคุณเลียนนี่ก็ได้
รัฐมายนะครับ
ต่อไง
สาธุสาสาธุสอง
คุณธิดานะครับสวัสดียามเช้าค่ะแอด
หมื่นสี่พัน ว่ามันสิหลายเถี่ย
รวยรวยเฮงเฮงเด้อขอบคุณครับคุณธิดาวันนะครับ
สวัสดีครับบ่าวต๋อยครับผมสวัสดีครับ
คุณชิมวองเจ็ดศูนย์นะครับ
อันนี้ เจ้านิกเด้อครับ
แท็กซัสยู เอสเอส่งกำลังใจให้มา
นิกมันอ้อนผู้สาวนะผู้สาวนั่นน่ะหมาตัวเมียนะ
อ้อนผู้สาวเหรอเจ้านิกเนี่ยมาวนแต่ผู้สาวสาวนะครับผมพี่น้อง
กาญจนาทำไฟกันนะครับวันนี้เราพาทุกคนมาดูช่างนะกำลังนวดปูนนะครับ กำลังนวดปูนขึ้นรูปองค์พญานาคทำเกศองค์พญานาคทำลวดลายนะแต่งลวดลายองค์พญานาคครับ
ทำส่วนหาง
คุณปัทมาสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ
เจอกันคราวหน้าค่ะนะครับผม
คุณเอ คุณเอเฮน
อ้าวอ้าว
ลิกนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่มานาเข้ามากดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับ
ขยันแต่เช้าเลยนะครับคุณ คุณอ่า
ช่างเริ่มงานตั้งแต่ตีห้ากว่า
คุณไทม์นะครับเจอกัน
คุณติดตามข่าวดัง
ตีห้ากว่าแล้ว
โอเค
ช่างทำงานแต่เช้าเลย
ช่างก็เริ่มงาน
นะครับ ตื่นแต่เช้านะครับ นายช่างก็
ดูช่างนวดปูนเนาะ
เป็นไงครับภาพชัดบ้างไหมครับผมพ่อแม่พี่น้อง
วอต คุณฟิตแอน คุณเอนะเอ
ว่างๆก็พากันไปนอนนะครับคุณ
คุณเอเอ เอเอนะครับ
หน่อยพากินเที่ยวส่งรูปหัวใจนะครับดีจ้าคุณ
แอน คุณยายพา ยายกินเที่ยวหนาวมากๆสวสวัสดีจ้าคุณสาวค่ะ
คุณกาญจนาดีจ้าครับผมสวัสดี
ที่นี่ก็หนาวนะครับที่ กกอกเนาะ
สวัสดีค่ะคุณเลียน
คุณฟอร์ดแอน ออฟ
อ๋อนี่บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับผมพ่อแม่
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกครับ
คุณกะทิ
พี่น้อง
อ่าส่งเอเอเข้ามานะคุณ
น้ำหอมบอกว่าสวัสดียามเช้าพี่ต่อครับ
ฟอร์ดแอนนะครับ
อืม
นะครับส่งเข้ามารัวๆขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจคุณลุงลุงนะ
ดียามเช้าครับ
สวัสดีจ้ามานา ลุงใส่บาตรแล้วได้บุญด้วยกันมานา
ชัดเจนชัดเจนนะครับ อ๋อสวยงามการทำเกล็ดพญานาคนะครับคุณเลียน
วันนี้เลย คุณคอแอนนะครับคอส่ง
สวยนะครับ
เอส เอสมา
อันนี้ฝีมือล้วนๆนะครับผม
คุณออปโป้
ประสบการณ์ฝีมือล้วนๆไม่มีบล็อกนะแต่สวย
นะครับสวัสดีจ้าลูกมานะสวัสดีครับนะครับ
ทำเองนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
คุณทิสุยินะครับสวัสดีตอนเช้าจ้าแอดมานะ
สบายดีคุณหน่อย
ยามเช้าจากพี่ตองนะครับขอบคุณไปที่น้ำหอมนะครับ
ครับผม
คุณทองหล่อนะฮะ
คุณสุขบอกว่าเย็นเป็นบุญตา
คุณทองหล่อทำงานแต่เช้าเลยยิ่งหนาวมืดเลยนะครับช่างทำงานแต่เช้ามืดเลยอ่ะใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว
น่าทึ่งมากค่ะ เพิ่งเห็น ว่าเขาสร้างองค์พญานาคกันแบบนี้เองสวยงามงานฝีมือค่ะ
สวยสดงดงามนะครับเร็วแล้วก็สวย
คุณฟอร์แอน
แข็งแรงด้วยนะครับ
ทำไมตื่นเช้า
คอน
อันนี้ขีบหนึง
นิกนอนแล้วนะครับ
ขึ้นมาทำงานเลย
นี่เรื่อง
มา
โอ้ว่า
ขีบหนึงของเจ้า
มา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 
คิดถึงบ้านที่เก่าเลย
มาพอแล้วมันเหมือนกัน
เนี่ย
ทำค่ะ
กดไลค์ให้แล้วค่ะ
ก้อน
นาย
อันนี้หลักนะ
ครับ ปัจจุ
อ่านายช่างจอยพา
โอ้โอ้โอ้ว่ะ
ส่งกำลังใจบวกเข้ามา
ช่างลงงานแต่เช้าเลยนะครับ
นายช่างฝีมือ
คุณทุกกำลังใจ
ใหญ่ๆต่างๆนะครับ ออกมาทำงานแต่เช้ากันเลยนะครับ
ทำงานตอนเช้า
จากคุณตาบอกว่า
ผมพ่อแม่พี่น้อง
เออสุขทุกคนนะครับ
มาชมกันครับผม
ทักทายมานะครับคุณ
คุณแอนดี้ส่งกำลังใจเข้ามาขอบคุณครับคุณแอนดี้น้องน้ำบ้านนานะครับ
คำวงนะครับ
คุณออปโปจิตทำงานแต่เช้าเลย
คุณเกษตรสอนบอกว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เลิฟเลิฟนะครับ
ส่งกาแฟนะเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยครับ
เอนะครับ
กินดีหรอ
ผม
สาธุนะครับ
สู้ๆนะครับ
เราก็ได้กินมัน ผมว่าท่านกินเนาะสวยมันเบิด
คุณบินดี้เมย์นะครับช่าง
คุณของแท้สวยครับ
ก่อนเดินงาน
เลิฟเลิฟมาครับคุณติ๋มบอกว่าสวย
สวัสดีตอนเช้าเช้า
มันเบิดก่อน
มากค่ะ
ครับผม
นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ
มาจากของออนไลน์เพราะว่าตอน
สวัสดีนะครับ คุณของแท้สวยครับ
มันลอย
ใช่ครับสวยมากเลยนะครับ
คุณ ธิดารัตน์นะ
จะได้ยิน
เอาที่ผ่านมา
ครับสวัสดีบ่าวต้อยขยันมา
ตามและกดไลค์ให้แล้วจ้า
เดี๋ยวดิ
แต่เช้า
จ้า
หัวจะได้วัน
เลยครับผมคุณของแท้สวยนะ
ป้าครับ
ถึงไงไม่หนาวนะใช่ครับ
ครับ ส่งรูปเสื้อกันหนาวมาให้ครับ
คุณทอมแพ้สวัสดีปีใหม่ตอนเช้าค่ะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทำมือทั้งนั้นเก่ง
คุณมาดาม
กัญจนาบอกว่าสวัสดีจ้านะครับ
จริงๆมี ช่างผู้หญิงทำสองคนอ่าใช่ครับผมคุณ
นดโมบายนะครับ
เรือนนะครับผม
คุณอัมพวันบอกว่าขอชื่นชมช่างทุก
สวัสดี
มาจากบ้านคุณเรือนนู่นแหละครับผมทางช่องแม็กนู่นแหละครับอุบลเด้อครับผมช่างมาจากอุบล
คนครับ คุณอัมพวันบอกว่าขอชื่นชมช่างทุกคนสวยมาก สร้างเสร็จคงจะสวยงามน่า
ราศี
สวัสดียามเช้าแอดครับผมสวัสดี
น่าทำตามครับ
เอฟซีเยอรมันครับสวัสดีครับ
ครับคุณสายันนะครับ คุณเดวิดโหช่างเขาไม่นอนเลยเหรอครับ
ไมนะครับ ไมวิทนะครับ
ไปโดนตัวไหนนี่ <laughs> วางมาต่อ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 
เก่ง ดูเมียดีมาก
ขยันนะครับคุณเดวิดไม่ธรรมดานะนายช่าง
ตามติดข่าวยัง ยังไม่
มากสู้ๆค่ะ
ที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
ปราการก็หนาวนะ
ขยัน ทำสวยด้วยนะพี่น้อง
นะครับ จ้า ใจดีครับ
ไม่ธรรมดานะครับผม
ช่างทำ
ขยันบึกบึนนะ มาด้วยกันนะ ถ้าสร้างเสร็จนะคุณเดวิดนะมาฉลอง
มุมนั้นเด้อ
ทำงานแต่เช้า
ล้านซับ <laughs> พญานาคจะสวยสดงดงามนะครับพี่น้อง
ทำงานแต่เช้าหนาวไหมหรอครับ
ช่างอุบล
หนาว
ช่างจ่อยบอ หนาวใส่เสื้อแขนสั้นเลย
หนาวครับหนาวหนาวก็ช่างก็
ช่างจ่อยเพิ่นบอกว่าหนาวคือใส่เสื้อแขนสั้นแถวว่าสัน
ก่อไฟผิงไปด้วยนะครับ
จุดเปลี่ยนครับ
ไฟ
อ่ามันมันเปื้อนคุณคุณเรียน คุณเรียนมันเปื้อนครับ ก็เลยใส่เสื้อแขนสั้นครับในช่างจ่อย
สองร้อยเก้าสิบไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ทำมาทุก อ่าทำมาทุกอ่า
ก็
อย่างนะครับผม
คุณจำนงนิกกี้มาดูงานแล้วบอกครับอ่ะนิกกี้เดินผ่านไปแล้วเมื่อกี้นะครับ สวัสดีครับพี่ตุ๊กตาครับสวัสดีตอน
เป็น
ว้าว
เช้านะครับคุณ S S C นะครับ
ไนนะครับ งานของท่านครับการสร้างพญานาคเริ่มจาก
ท่าน ช่างทำงานแต่เช้าจังนะครับ
บรรยากาศนะครับผม
คุณเจริญตาสวัสดีตอนเช้าค่ะนะครับคุณอำนวยครับหนาว
ใช่ครับใช่ครับ
กำหนดสร้างเสร็จ
ไหมครับ
หัวไป
เดือนไหน
ไปหาหัว ครับเพราะว่า
อันนี้
มามากๆเลยครับ
ปั้นเก็บ
ยังยังไม่ทราบนะครับทำไปเรื่อยๆครับแต่กำหนดให้เร็วที่สุดนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ไป
คุณสองสวัส สวัสดีสวัสดีจ้ายายกดให้แล้วคุณสองฮ่องกงขอบคุณครับคุณสองครับ
วันนี้ที่ต่อนำกกอกนะคะได้
คุณปัทมานะครับก็ส่งกำลังใจเข้ามาคุณเพส่งกำลังใจเข้ามาคุณปัทมา
นะครับผม
ขอขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
เหน็บมือที่จะ ชมนะ เอาเหน็บมือนะครับ
คุณ
สวัสดีครับผม
ปานกีฬา บอกว่ากดไลค์ให้ราคาครับผมขอบ